ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โดรนไทยกัปตันวันนี้มารีวิวเจ้า 25P กันครับก็คือ DJI T25P ครับผมวันนี้จะพามาดูโครงสร้างรอบๆของ DJI T25P ครับว่ามันสวยงามขนาดไหนนะครับลำก็ใหญ่ประมาณนี้ ก็ใหญ่อะยกคนเดียวก็พอยกได้อยู่ครับก็ ยกได้นะคนเดียวนี่ยกคนเดียวยกได้อยู่ครับทำงานคนเดียวได้ครับ T25P ครับตัวนี้มาใส่ถังหว่านไว้รอครับถังหว่านก็คือตอนนี้ลูกค้าซื้อทั้งฉีดแล้วก็ถังหว่านก็คืออันนี้ใส่ถังหว่านไว้ให้ก็ถังหว่านเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะเป็นระบบ เกลียวหมุนแบบนี้แล้วครับเป็นเกลียวนะครับเกลียวก็จะ ดันปุ๋ยออกไปเรื่อยๆครับด้านล่างก็ คือมันเปลี่ยนใหม่อลังการหมดเลยอะสำหรับถังหว่านนะครับอลังการหมดเลยครับ ใช้งานดีกว่าเดิมแน่นอนครับ กับเจ้า DJI T25P นะครับระบบปลดล็อกแขนเซ็นเซอร์แขนยังมีให้เหมือนเดิมนะครับนี่ครับปลดล็อกง่ายครับสะดวกสบายครับนี่ครับทุกอย่างถูกเก็บรายละเอียดมาหมดแล้วนะครับมาพร้อมกับเรดาร์ ด้านหน้า มีตัวกล้องเสริมเวลากลางคืนก็จะทำให้แม่นยำมากยิ่งขึ้นครับส่วนตัวกล้องนะครับไม่มีก้มเงยแล้วนะครับแต่ยังก้มเงยได้เหมือนเดิมตัวกล้องติดตายตัวครับจากภาพกล้องเก่าๆ ที่เราจะเห็นว่ากล้องมันก้มเงยได้ครับกล้องก้มเงยได้แต่ตอนนี้กล้องติดตายตัวแต่ว่าเขาสามารถก้มเงยได้ ก็มันประมาณนี้ครับถ้าอธิบายให้ฟังก็คือของเก่าจะเป็นกล้องแนวนอนเวลาก้มเงยมันก็กล้องก็จะขยับตามไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้กล้องของเขาเป็นแนวตั้ง พอตั้งปุ๊บเวลาก้มเงยเขาก็จะ แบ่งเฟรมแบ่งเฟรมสมมุติเห็นเฟรมบนก็คือด้านหน้า เฟรมล่างก็คือ ถ้าเราปรับก้มลงมามันก็จะก้มลงมาคือกล้องเป็นแนวนอนแนวนอนแบบนี้ครับให้เห็นมุมกว้างขึ้นแต่ว่ายังเห็นภาพเหมือนเดิม มันจะก้มเงยไม่ได้ มันทำให้มันทนขึ้นแน่ๆแล้วล่ะ มาพร้อมไฟสปอตไลท์ครับ2ดวงครับสามารถปิดเปิดได้ที่ตัวรีโมทเลยนะครับ แล้วก็มอเตอร์ครับ 10028/59 kV เป็น kV ต่ำครับ ใบพัดเดิมๆนะครับก็จะให้เป็นรหัส5018ครับผม5018ครับ มอเตอร์ใหญ่ใบพัด ยาวนี่ครับ ด้านข้างเก็บรายละเอียดมาหมดแล้วครับทุกๆอย่างเลยนะครับสายปลดถังหว่านหรือฉีดยาก็เสียบแค่เส้นนี้เส้นเดียวครับมีลูกยางคุมมาให้ด้วยนะครับเราต้องดึงลูกยางไปคุมครับกันปุ๋ยกันน้ำได้ปลดล็อกตรงนี้เลยครับอันนี้เป็นที่เก็บสายน้ำเวลาเราจะฉีดปุ๋ยแล้วก็เอาสายน้ำมาเก็บตรงนี้เลยถ้าจะฉีดน้ำก็ใส่สายกลับเข้าไป ที่ตัวถังได้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับไม่แทบจะไม่มีระบบไฟอะไรด้านหลังแล้ว ถ้าแกะออกดูนะครับ ก็เสียบแบตตรงนี้สายทุกอย่างถูกเดินไปด้านหน้าหมดแล้ว ระบบหัวเจ็ตครับอันนี้มีติดตั้งเดิมๆมาให้2หัวครับ หัวเจ็ตเนี่ยเปลี่ยนใหม่ ตัวล็อกแน่นหนาขึ้นครับ รุ่นเก่าๆก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันรูดเดี๋ยวมันหลุดจังเลย อันนี้ถูกเปลี่ยนระบบมาเรียบร้อยแล้วละอองน้ำสวยขึ้นนะครับ มาพร้อมกับระบบเรดาร์ด้านหลังตรงนี้ครับ สวยงามครับ ประกัน1 ปีเลยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเรดาร์ตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนน้ำโดนละอองอะไรครับ ต้องติดตั้งอยู่ตรงนี้เท่านั้น นี่คือ DJI เจ้า T25P นะครับ ตัวใหม่สวยงาม ใครอยากได้เป็นเจ้าของก็มาที่โดรนไทยกัปตันได้ครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับ ส่วนราคาและโปรโมชั่นก็อยากได้จริงๆก็มายื่นเรื่องได้ครับ อยากจะผ่อนธกสหรืออยากจะทำไฟแนนซ์นะครับ หรือจะซื้อเงินสดก็มาคุยมาติดต่อกันได้ครับ เดี๋ยวจัดให้แน่นอนครับ โดรนไทยกัปตัน
Te convocou talvez.